สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของการกลับชาติมาเกิด จากอดีตชาติเป็นเทวดา ชาตินี้กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพันตำรวจเอกชติ สัทธาพงศ์เป็นบุคคลที่ระลึกชาติได้ ซึ่งเรื่องราวการระลึกชาติของท่านได้มีการเขียนบันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วยตัวของท่านเอง ดังที่ปรากฏอยู่ในหนังสืออนุสรณ์ในงานพระราชพิธีเพลิงศพของท่านพันตำรวจเอกชติ สัทธาพงศ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านจำได้ว่าสภาวะของการเป็นเทวดาของท่านนั้นไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นมานานเท่าใด มีรูปลักษณ์เช่นไรจำได้แต่เพียงว่าน่าจะมีสรีระรูปร่างเช่นเดียวกับมนุษย์ แต่เป็นกายทิพย์ ไม่รู้สึกหิว ไม่ต้องการอาหาร หรือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น จำได้แต่เพียงว่ามีอิริยาบถนอนอยู่บนแท่น แวดล้อมด้วยความว่างเปล่า คล้ายๆท้องฟ้า ลักษณะของแท่นไม่ใช่แท่นหิน หรือแท่นไม้ แต่บางใส คล้ายหมู่เมฆบางๆเป็นแท่นที่มีความนุ่ม ซึ่งนอนแล้วแสนสบาย และเป็นความสบายที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ ความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง กระทั่งจนจำได้ เป็นความรู้สึกที่ฝังอยู่ในความทรงจำอย่างแม่นยำ ก็คือแท่นอันแสนสบายนั้น เกิดแข็งกระด้างขึ้นมา จนความสุขสบายหายไป ไม่อาจจะทนนอนอยู่ต่อไปได้ ต้องเปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่ง พันตำรวจเอกชติเล่าว่าเมื่อนั่งอยู่บนแท่น มองเห็นสภาพแวดล้อมรอบกาย ก็จะมีลักษณะเป็นท้องฟ้าสีคราม มองออกไปรับรู้ได้ถึงความกว้างไกล มองขึ้นไปมีแต่สีฟ้าครามทั้งหมด ปรารถนาอยากได้เพื่อนมาอยู่เป็นคู่สนทนาด้วย แต่ไม่มีใครเลย นอกจากตัวเองแต่ผู้เดียว ครั้นมองต่ำลงไป เห็นแดนเทวดากลุ่มใหญ่ที่กำลังชุมนุมกันอยู่ เทวดากลุ่มนั้นกำลังสนุกสนานรื่นเริงอย่างเต็มที่ พันตำรวจเอกชติขณะนั้นก็เป็นเหมือนเทวดาผู้โดดเดี่ยว ต้องการจะไปรวมกลุ่มกับเทวดาที่เห็น แต่ก็ไม่รู้จะไปได้อย่างไร คล้ายกับว่ามีพลังลึกลับบางอย่าง บังคับให้อยู่ณแท่นของตน ทันใดนั้นก็ได้มีคำสั่งกึ่งบังคับบัญชามาว่า ถึงเวลาที่จะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วท่านเทพ ความรู้สึกของพันตำรวจเอกชติเวลานั้นไม่อยากจะไปเกิดในโลกมนุษย์ จึงตอบไปว่า ข้าพเจ้าไม่อยากไปเกิดเป็นคน ขออยู่ที่นี่ดีกว่า ต้องไป หมดเวลาแล้ว ต้องไปอยู่เมืองมนุษย์ ถึงเวลาจะต้องกลับมา จะไม่อยากกลับมาเสียอีก ไม่จริงหรอก อย่าให้ข้าพเจ้าไปเลย พันตำรวจเอกชติยืนยันความตั้งใจ แต่เสียงนั้นสั่งย้ำว่า หมดเวลาแล้ว จากนั้นร่างของพันตำรวจเอกชติ ก็ลอยเลื่อนออกจากแท่นที่อยู่ของตัวเอง โดยไม่อาจจะขัดขืนได้ ลอยต่ำลงมาจนถึงแดนของเทวดาที่เห็น และพบว่าพื้นที่ของแดนนี้มีความสว่างไสว ดูน่ารื่นรมเกินที่จะพรรณนาได้ เทวดาที่จับกลุ่มกัน มีอยู่กลุ่มละ เจ็ดถึงแปด องค์ บางกลุ่มก็ สองถึงสาม องค์ ในกลุ่มก็จะมีเทพธิดารวมอยู่ด้วย แต่ละองค์พูดจาสนทนากันอย่างมีความสุข และสนุกสนานเพลิดเพลิน เทวดาและเทพธิดาเหล่านั้น อยู่ในที่โล่งแจ้งบ้าง อยู่ในวิมานบ้าง วิมานแต่ละหลังมีลักษณะคล้ายกับศาลา แต่มีความวิจิตรงดงามแพรวพราวมากกว่าหลายเท่า วิมานบางหลังมีเสียงขับร้อง และเสียงดนตรีไพเราะเสนาะหู ดังแว่วตลอดเวลา พันตำรวจเอกชติอยากจะหยุดทักทายพูดคุยด้วย แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ ที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ พันตำรวจเอกชติ ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเทวดาด้วยกัน คล้ายกับว่าเทวดาและเทพธิดาทุกองค์มองไม่เห็น พันตำรวจเอกชติลอยเลื่อนไปเรื่อยๆ กระทั่งมีความรู้สึกหล่นวูบลงมาจากที่สูง ลงสู่ที่ต่ำ คราวนี้มารู้สึกตัวอีกทีว่าเป็นดวงวิญญาณ มีลักษณะกลมๆ และมีรัศมีกระจายออกไปโดยรอบ ส่วนรูปร่างของเทวดาหายไป จุดที่ดวงวิญญาณมาลอยนิ่งอยู่นั้น อยู่เหนือสะพานผ่านฟ้า ถนนราชดำเนิน สูงจากพื้นดินประมาณความสูงของตึกสองชั้น บรรยากาศโดยรอบ ดูสว่าง แต่ก็สงบ จนทำให้รู้สึกเปล่าเปลี่ยว และไม่รู้ว่าจะไปที่ใด ทันใดนั้นก็มีดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่ง ลอยมาจากป้อมพระการ แล้วมาหยุดนิ่งเคียงคู่กัน ดวงวิญญาณของพันตำรวจเอกชติ รู้สึกดีใจที่หายเหงา มีเพื่อนร่วมเดินทาง จากนั้นวิญญาณทั้งสองดวงก็ลอยเลื่อนคู่กันจากสะพานผ่านฟ้า ไปทางนางเลิ้ง ตามแนวถนนนครสวรรค์ ก่อนถึงสี่แยกนางเลิ้งเล็กน้อย สมัยนั้นจะมีลำคลองเล็กๆ จากข้างวัดโสมนัส ไปทะลุคลองข้างวัดสะเกต ทางขวามือมีสะพานไม้แคบๆ ขนาดคนสองคนหลีกกันได้ สะพานไม้นี้เลาะเลียบไปตามริมคลอง และมีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยปลูกสร้าง ติดกับสะพานแต่อยู่ห่างๆกัน ดวงวิญญาณที่มาจากป้อมพระการลอยแยกไปทางสะพานไม้ แล้วหายแวบไป ดวงวิญญาณของพันตำรวจเอกชติจะลอยตามไปบ้าง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ต้องลอยไปในทิศทางเดิม จนกระทั่งมาถึงตรงหน้าโรงหนังนางเลิ้ง ก็หยุดลอยนิ่งอยู่ ดวงวิญญาณของพันตำรวจเอกชติรู้ขึ้นมาเองว่าลอยต่อไปจนถึงสนามม้านางเลิ้ง แล้วเลี้ยวซ้ายจะพบที่อยู่น่าอยู่มาก ดวงวิญญาณอยากจะไป แต่ไปไม่ได้ คงลอยนิ่งอยู่ที่เดิม จนกระทั่งวิญญาณคล้ายกับถูกพลังลึกลับ บังคับให้ลอยไปทางโรงหนังนางเลิ้ง ทั้งๆที่ไม่อยากไป จากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรเลย มารู้สึกตัวอีกครั้ง เหมือนอยู่ในถ้ำมืด มีความอึดอัด คับแคบ ไม่สบาย แต่บางช่วงก็หมดความรู้สึกไป เพราะว่าเหมือนตอนนั้นอยู่ในครรภ์ของมารดา ตราบจนคลอดออกมาเป็นบุตรชายของอมาตย์ พระสัทธาพงศ์พิรัตภาค เมื่อเจริญวัยพอรู้ความก็จดจำเรื่องราวในอดีตที่ท่านเคยเป็นเทวดาและเปลี่ยนสภาวะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อย่างแม่นยำ การระลึกชาติได้ของพันตำรวจเอกชติ แสดงว่าเทวดานั้นมีจริงๆ และเทวดาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกับมนุษย์เช่นกัน การเกิดเป็นเทวดาอาศัยกุศลผลบุญเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้มาเกิด และเทวดานั้นก็มีหลายชั้นหลายระดับ มีความสุขมาก สุขน้อย แตกต่างกันออกไป เมื่อใดที่หมดอายุของการเกิดเป็นเทวดา เมื่อนั้นก็ต้องมาเกิดใหม่ จะเกิดเป็นอะไร เกิดที่ไหน เกิดในครอบครัวมีฐานะอย่างไร ก็ต้องแล้วแต่กฏแห่งกรรมที่ผลักดันให้ไปเกิด นอกจากพันตำรวจเอกชติจะระลึกชาติได้ ท่านยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับโอปปาติกะที่มาปรากฏตัวกับท่านหลายครั้ง จึงอยากจะขอนำมาเล่าให้ท่านฟังด้วย เรื่องแรกเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เวลานั้นพันตำรวจเอกชติกำลังเริ่มจะเป็นหนุ่ม ยังไม่ได้เข้ารับราชการเป็นตำรวจ ได้ติดตามบิดา คือคุณพระสัทธาพงศ์พิรัตภาค ไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น วันหนึ่งต้องเดินทางไปทำธุระที่ตำบลท่าพระ นอกเขตตัวเมืองขอนแก่น สมัยนั้นการคมนาคมไม่สะดวกสบายอย่างเช่นปัจจุบัน ถนนหนทางยังไม่มี ไปไหนต้องเดินเท้าไป หรือใช้เกวียนเทียมวัว ภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์เต็มพื้นที่ การไปทำธุระของพันตำรวจเอกชติในวันนั้น ก็ต้องเดินเท้าตลอดทาง ใช้เวลาเดินไปกลับประมาณ ห้า ชั่วโมง เมื่อออกเดินทางจากที่พักไปได้ระยะหนึ่ง ก็ตัดสินใจไปตามทางลัด ซึ่งจะร่นระยะเวลาให้เร็วขึ้น เส้นทางนี้ตัดข้ามป่าไปทะลุถึงทางรถไฟ ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จ เป็นทางเดินของทางชาวบ้านที่จะเข้าไปหาของป่า จึงมีร่องรอยให้เดินไปได้โดยไม่หลงทาง พันตำรวจเอกชติเดินตามทางลัดไปได้ครู่หนึ่ง ก็พบแอ่งน้ำใสสะอาดอยู่ห่างจากทางเดินพอสมควร แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ ใบไม้เขียวชอุ่มร่มรื่น ที่แอ่งน้ำนั้นมีหญิงสาวผู้หนึ่ง เปลือยกายทั้งตัว ลงไปยืนอยู่ในแอ่งน้ำ น้ำลึกเพียงครึ่งแข้ง หญิงสาวผู้นั้น รูปร่างอวบ ท้วม ผิวขาวผ่อง กำลังใช้มือขวากวักน้ำใสขึ้นมาลูบตัวอย่างสบายอารมณ์ พันตำรวจเอกชติกำลังรุ่นหนุ่ม จึงหยุดมองดูเงียบๆ คิดว่าสักครู่ หญิงสาวผู้นั้นคงจะเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง เพราะจากมุมมองที่หยุดยืนดู หญิงสาวยืนเบี่ยงด้านข้างให้ จึงมองไม่เห็นหน้าถนัด พันตำรวจเอกชติขณะนั้น แม้จะรู้สึกตื่นเต้น ที่จู่ๆมาพบหญิงสาวเปลือยกายอยู่กลางป่า ขณะเดียวกันก็เกิดความสงสัยผุดตามขึ้นมา เนื่องจากบริเวณนี้เป็นป่าเปลี่ยว ไม่มีบ้านเรือนอยู่อาศัยของผู้คนแม้แต่หลังเดียว ดังนั้นจะเป็นชาวบ้านเข้ามาหาของป่า มาอาบน้ำ ย่อมเป็นไปไม่ได้ นอกจากจะเป็นหญิงสาวชาวบ้าน เข้ามาหาของป่า แล้วเกิดร้อนรน ทนไม่ไหว จึงลงไปอาบน้ำ แต่ทว่าพันตำรวจเอกชติ หากมองกองเสื้อผ้าซึ่งควรจะถอดกองไว้ หรือพาดกับกิ่งไม้ไว้ใกล้ๆ ก็มองไม่เห็นเลย และที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ หญิงสาวผู้กำลังเปลือยกายยืนอยู่กลางแอ่งน้ำ ไม่ขยับเขยื้อน เปลี่ยนอิริยาบถแม้แต่นิดเดียว มือขวาที่กวักน้ำขึ้นมาลูบเนื้อตัว ก็กวักอยู่ท่าเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ผิดกับกิริยาของหุ่นยนต์ พันตำรวจเอกชติยืนมองอยู่นาน ด้วยอยากเห็นหน้าหญิงสาวคนนั้น แต่จนแล้วจนรอดก็มองไม่เห็น เสียเวลาแอบมองหญิงสาวในแอ่งน้ำไปไม่ใช่น้อย พันตำรวจเอกชติเป็นห่วงธุระที่จะต้องไปทำ จึงตัดสินใจเดินพระไปจากที่นั่น เดินทะลุป่าไปถึงทางรถไฟ แล้วเดินตามทางรถไฟไปยังตำบลท่าพระ หลังจากทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว พันตำรวจเอกชติก็เดินย้อนกลับมาตามทางเดิม เมื่อเดินมาถึงบริเวณที่พบแอ่งน้ำกลางป่า และมีหญิงสาวเปลือยกายลงไปกวักน้ำลูบตัว ก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะบริเวณนั้นกลายเป็นพื้นดินแห้งผาก ไม่มีร่องรอยว่าจะมีน้ำแม้แต่หยดเดียว พันตำรวจเอกชติจำต้นไม้และภูมิประเทศรอบแอ่งน้ำนั้นได้แม่นยำ และต้นไม้พุ่มไม้ทุกอย่างก็อยู่เดิมทั้งหมด เพียงแต่ความเขียวชอุ่มสดใสอันตรธานหายไป ไม่เหลือเค้ารอย เพราะที่เห็นอยู่นั้นกลายเป็นพุ่มไม้ใบไม้ที่แห้งเหี่ยว กรอบเฉา มีสภาพตรงกันข้ามกับที่เห็นครั้งแรก ไม่เพียงแต่จะตกตะลึงพรึงเพริดไปกับความเปลี่ยนแปลง พันตำรวจเอกชติยังรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองตัวเอง ทำให้เขาขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความกลัวก็เกิดขึ้นจนหนาวเยือกจับจิต รีบผละไปจากบริเวณนั้นทันที วิ่งครึ่งเดินครึ่ง เพื่อพาตัวเองให้พ้นบริเวณดังกล่าวโดยเร็วที่สุด และเชื่อว่าหญิงสาวเปลือยกายให้เห็นคนนั้น คงเป็นนางไม้มาแสดงตนให้เห็น หรืออาจจะเป็นเพราะตัวเองมองเห็นข้ามมิติไปชั่วขณะ จึงได้เห็นสภาวะอันเหลือเชื่อเช่นนี้ก็ได้ พันตำรวจเอกชติได้กล่าวไว้ในบันทึกของท่านตอนหนึ่งว่า โลกที่เราอยู่นี้มันซ้อนกันอยู่ ระหว่างกายเนื้อกับกายทิพย์ ทุกหนทุกแห่งมีกายทิพย์รวมอยู่ด้วย อย่านึกว่าเราอยู่ในห้องเพียงลำพังคนเดียว ทำอะไรไม่มีใครเห็น นึกอะไรอยู่ในใจ จะดีหรือชั่วก็ตาม ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น กายทิพย์เขารู้ เขาเห็นเราอยู่ ผีหรือภูต มีทั้งให้คุณและให้โทษ เรื่องราวของพันตำรวจเอกชติก็จบลงไปแล้ว บางช่วงบางตอนก็รู้สึกขนลุกที่ได้อ่านได้ฟังเรื่องราวของท่าน ท่านผู้ฟังเชื่อหรือไม่ว่าโลกมนุษย์ของเราทับซ้อนกับโลกอีกมิติหนึ่ง คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ หากท่านเชื่อเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ